คดีนี้ไปดูเรื่องของเพื่อนกับเพื่อนที่คนมีเพื่อนห้ามพลาด
สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับ ผู้ชายคนนี้ครับ ติดเหล้า
นายคนนี้เป็นขี้เมาระดับได้ถ้วยเลยครับ วันนี้ก็อยากเมาอีกครับ แต่ติดปัญหานิดๆ ปัญหาอะไรไปฟัง
อยากเมาอยากสังสรรค์นะไม่มีตังค์ทำไงดีวะ คิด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 
ตังค์อยากจะเมา
เอ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ยังไง
โพสต์ลง Facebook ว่าถูกหวยรางวัลที่ 1ดีกว่า แล้วก็ชวนเพื่อนมาสังสรรค์ โอ้นี่
ฮะ
เพื่อนเห็นกันเยอะ
ฮะ เอางี้เลยเหรอ หลอกหากินฟรีแบบนี้เลยเหรอ โอ้ใครจะเชื่อ
โอ้โห สักพักตรึม
จริงอ่ะ ตายเชื่อด้วยเชื่อหลายคนเลย เฮ้ย มันหลอก
ดีใจกับเองด้วยนะเว้ย นี่ดูดิถูกรางวัลที่ 1นี่ข้านี่โคตรดีใจเลยโอ้นี่ไหนๆก็มากันเยอะแล้วพวกเองอยากกินเลยนะ สั่งเลยเพื่อน เต็มที่เลย
หลอก
เองไม่สั่งเหรอไม่สั่งให้พวกเองสั่งเลยเต็มที่
งั้นข้าสั่งเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเต็มที่
อ๋อ ของฟรีไงใครๆก็ชอบ แต่คราวเนี้ยโดนแล้วล่ะคุณ
แช่น้ำปลา
โอ้
ยปลาช่อนแปะซะ
โอ้
ไก่อบโอ่ง
ย
กุ้งเผา
กุ้งเผาด้วย
ปูนึ่ง
อย่าสั่งเยอะ มันหลอกแก
กุ้งตัวใหญ่ๆนะครับผมได้เลย
โอ้โหตัวใหญ่อีก
เอาสองอย่างสองอย่าง
เอาชน
โอ้โหมันเชียร์ใหญ่เลย
มา
เอาให้ครบวันนี้ต้องเอาให้ครบ
โอ้ยมันหลอกให้ฟุบด้วย
อย่ายอมแอนมาชนชนชนอย่ายอม
โอ้กะจะมองเพื่อน
เยอะ เอาชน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 เอาชนกันหน่อย
เอาเชียร์เข้าไปโอ้โหไปเชียร์เก่งงี้เนี่ยโอ้โห นั่นสุดท้ายฟุบจริงด้วยครับ
ไปเราฉลาดอย่างนี้วะโอ้ยรับกันหมดกินฟรี รับปากเฮ้ย ไปแล้ว
นั่นมันไปแล้วไปแล้ว
พี่จะไปไหนอ่ะ
อ๋อพี่มีธุระพี่ว่าจะกลับก่อนอ่ะ
เอ้าแล้วใครจ่ายอ่ะพี่
ก็คนสั่งจ่ายไง
อ๋อ
แล้วเห็นพี่สั่งปะล่ะ
เออใช่ใช่ผมไม่เห็นพี่สั่งเลย
มันเดินแผนการกินฟรีมาตลอดเลยมีหน้ามันไม่สั่งอะไรเลยกินอย่างเดียวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับพี่เฮ้ยพี่ ลืมหวัดดีหวัดดีครับ
หวัดดีมันด้วยโอ้โหไอ้เลวล้ำลึกเฮ้ยไปแล้วแล้วเพื่อนอ่ะ โดนจับครับท่านเวรกรรม
แล้วคุณตำรวจมาจับพวกผมเรื่องอะไรเนี่ย
ก็คุณกินอาหารที่ร้านเขาแล้วไม่จ่ายเงินน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนผมเนี่ยถูกหวยรางวัลที่ 1มันก็เลยพาพวกผมมาเลี้ยง
เฮ้ย อย่ามั่วอย่ามั่วนี่เด็กนี่มันบอกว่าคุณนี่เลี้ยงเพื่อนคุณ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ใช่ครับไอ้พวกเนี้ยเป็นคนสั่งแต่คนที่ไปอ่ะเขาไม่ได้สั่งไอ้พวกเนี้ยสั่งครับจับมาเลยครับ
โดนโอ้โหพยานหลักฐานพร้อมซะด้วยโอ้โห เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอธิบายความรู้สึกด้วยคำว่าอะไรไม่ได้นอกจากโมโห ย
ไปหลอกเพื่อนๆโทรหาเพื่อนๆนะโพสต์ใน Facebook ครับว่าเฮ้ยถูกรางวัลที่ 1ก็เลยชวนเพื่อนๆครับไปกินอาหารที่ร้านสั่งเต็มที่เลย วันนี้ถูกรางวัลที่ 1สั่งมาเยอะๆเพื่อนเนี่ยฮะก็เมากันเต็มครับไอ้คนที่หลอกนะครับหายครับหายตัวไปของร้านก็บอกเฮ้ยเช็คบิลหน่อยครับเพื่อนทั้งหมดนี่ก็ต้องหารกันครับ
เพื่อนแบบนี้หายากนะ เพราะมันจะหนีจนเราหาไม่เจอเลยแหละ
ขอขอบคุณ10ตำรวจเอกปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องหลอกว่าถูกรางวัลที่ 1